สวัสดีค่ะ รชตะค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมา test กับเหยื่อตัวใหม่ล่าสุดนะคะ กับสูตรโปเกมอนค่ะ นี่ใส่เหยื่อแบบนี้กับชิงหลิวตัวเดิมนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไง ตัวนี้จะเน้นปลาเกล็ดนะคะ มาดูกันว่ายังไง เห็นไหมคะ ลงลงปุ๊บก็เล่นเลย อุ้ยหลุด เอาใหม่นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าส่วนคิตตินุ่นไอส่วนโปเกมอนนะคะ ก็ผสมน้ำแค่นี้นะคะ ผสมน้ำแล้วก็ตกเลยไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะตัวนี้เข้มข้นอยู่แล้ว ส่วนเหยื่อก็ใส่เท่าเดิมค่ะ ใส่นิดเดียว แค่แค่แบบปลากินได้นะคะ ไม่ได้เอาแบบเยอะมาก ถ้าเยอะถามว่าดีไหม ดีค่ะแต่เปลือง แต่รชตะเน้นนิดเดียวไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวรอรอรอให้กินดีๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะหลุด เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เพียงไม่กี่วินาทีค่ะ อุ้ยค่ะ เห็นไหมคะ เพียงไม่กี่วินาทีก็ได้ เพราะว่าสูตรนี้จะทำแบบเข้มข้นแล้วนะคะสำหรับท่านที่เคยติดตามรชตะอยู่แล้วนะคะ หรือท่านที่ยังไม่เคยติดตามรชตะก็เพิ่งเข้ามาเจอก็บันทึกพิมพ์คำว่าใน YouTube นะคะ พิมพ์คำว่ารชตะเว้นวรรคแสงสีทองนะคะ คลิปทั้งหมดของรชตะก็จะขึ้นมา แล้วสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้เหยื่อสูตรใหม่ล่าสุดนะคะ สูตรโปเกมอนเนี่ย ก็ทักไลน์กันเข้ามานะคะ หรือบันทึกเบอร์ก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง แปด แปด ห้า ห้า สาม นะคะ ก็จะขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ค่อยอ่าโทรหารชตะอีกทีนึงก็ได้ อุ๊ย หลุด ค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องรอนานลงปุ๊บมันก็จะเข้าเลยนะคะ จริงๆเราไม่ต้องอ่อยนะ นะคะ กับโปเกมอนตัวใหม่ล่าสุด นี่ใส่แค่นี้เอง เห็นไหม นิดเดียวเท่าเม็ดถั่ว แล้วแต่ชอบเม็ดถั่วไหนนะคะ เรามาดูตัวต่อไปกัน ลงปุ๊บ เล่นแล้วค่ะ เล่นแล้วค่ะ รอให้เขากินดีๆก่อนนะคะ จะได้ชัวร์ๆ อุ้ย หลุดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอรอดูอีกสักตัว เดี๋ยวรชตะจะดึงขึ้นให้ดูอีกสักตัว หลุดดีมาก ส่วนเบ็ดหลายคนอาจจะถามว่ารชตะใช้เบ็ดเบอร์ไหนรชตะใช้จินุเบอร์หนึ่งนะคะ ไม่ได้ใช้ตัวอื่น ตัวนี้เหมาะกับเล่นสปิลชิงหลิวนะคะ หน้าดินได้แต่เพิ่มเศษขนมปังนิดหน่อยก็ได้ค่ะ นะคะ เล่นแล้ว เล่นแล้วนะคะ เล่นแล้ว เล่นแล้วนะคะ อุ้ยหลุดอีกแล้ว เรามาดูผลงานของรชตะแป๊บเดียวกันละกัน นี่ค่ะ เห็นไหม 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 เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้ว โอเคค่ะ แล้วเจอกับรชตะใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ